ก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะ พามาดูนะครับวิธีการ ปลูกทุเรียนนะครับที่สวนนะครับ ก็ ที่สวนของเรานะครับก็จะเป็นสวนยางเก่านะครับที่พ่อตัดตัวต้นยางออกแล้วนะครับก็จะมีพื้นที่ว่างนะครับเราก็จะมาปลูกเพิ่มนะครับในส่วนที่ที่ยังไม่ยังไม่เต็มร่องนะครับ ก็ทุเรียนที่เราใช้วันนี้นะครับจะเป็น ทุเรียนนะครับต้นไซส์ประมาณ เมตรนะครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับเมตรนิดๆนะครับ ก็ถ้าซื้อจากทางฝั่ง ทางใต้ทางจันทร์นะครับก็จะอยู่ต้นละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับอันนี้ที่สวนสั่งมานะครับ ก็สั่งแล้วก็ส่งเป็นโลไปรษณีย์มานะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ต้นรอบครั้งหนึ่งนะครับก็ที่เหลือก็จะปลูกต่อเรื่อยๆนะครับ ก็ วิธีการปลูกนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับที่สวนเป็นที่เนินอยู่แล้วนะครับก็จะใช้วิธีการ พูนดินนะครับขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้น้ำขังตรงโคนแค่นั้นนะครับไม่ได้ ทำร่องทำอะไรนะครับ แล้วก็ ในส่วนของอดินนะครับก็พ่อแกก็จะทำการหมักนะครับหมักแกลบแล้วก็ ตัวปุ๋ยคอกนะครับไว้นะครับซึ่งอันนี้หมักเป็นปีแล้วนะครับจนไม่เห็นเค้าโครงของของการหมักแล้วนะครับ แล้วก็ที่สวนนะครับจะใช้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ตัว ปูนโดโลไมต์นะครับก็คือตัวนี้มันจะช่วยปรับนะครับสภาพนะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับให้ ให้ให้ดินเรานะครับ มีความเป็นกลางมากขึ้นนะครับเพราะว่าที่สวนนะครับก็เขาเป็นสวนยางเก่านะครับมีการใช้น้ำกรดนะครับในการ ทำยางก้อนนะครับซึ่งมันก็จะมีน้ำกรดพวกนี้ก็จะทำการ เวลาเขาเก็บนะครับก็จะมีการหกลงพื้นนะครับซึ่ง ถ้าเราเอาไอ้ตัววัดค่านะครับไปวัดที่ตัวต้นทุเรียนต้นยางเนี่ย ค่าความเป็นกรดจะสูงมากนะครับเราต้องเป็นการทำการปรับนะครับโดยเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับโดยการพูนดินก่อนนะครับ ซึ่งดินนะครับ ที่เป็นดินดินล่างล่างนะครับ เราก็จะมีการยกนิดหน่อยนะครับเพราะว่า อ่ามันมีการอ่าหมักไว้นะครับประมาณ อ่าเป็นปีแล้วนะครับ มันจะเกิดการแน่นนะครับก็เดี๋ยวเราชงขึ้นนิดนึง ครับ จะสังเกตว่ามีมีรากรากยางเก่านะครับซึ่งตัวเนี้ย เพิ่งตัดไปนะครับรากยางเขาก็เลย ยัง ยังไม่แห้งนะครับต้องใช้เวลา อ่าเป็นปีนะครับกว่าเขาจะตายนะครับ แต่เราสามารถปลูกได้ครับเพราะว่าที่สวนก็ปลูกแบบมีต้นยางนะครับก็ยัง สามารถที่จะโตได้นะครับ นะครับ ก็ ที่สวนมันเป็นพื้นที่ที่ สูงอยู่แล้วนะครับก็ จะไม่ได้แบบ ยกขึ้นสูงมากนะครับยกพอ โคนเขาหนีน้ำนะครับ โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวโรยปูนนะครับ โรยปูนก่อนนะครับ ที่จริงยิ่งยิ่งโรยห่างยิ่งดีนะครับเพราะว่า ความเป็นกรดของเขาเขาเขาจะอยู่ในในดินไปเยอะแล้ว นะครับ แต่ว่าเราก็ค่อยๆปรับไปนะครับเพราะว่า ตัวปูนนะครับก็แพงจากปีที่แล้วมาค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เป็น หลุมนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะโคนขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่สวนจะไม่ได้ปลูกลึกมากนะครับ ก็ หลังจากนะครับ ที่เราขุดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดูระบบรากเขาก่อนนะครับ ก็ถ้าต้นทุเรียนอายุนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเขาอาจจะมีรากขดนะครับอยู่ในถุงได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับ ก็ถ้ามีรากขดนะครับมันจะทำให้ตัวอ่า เวลาเราปลูกไปต้นทุเรียนเขาจะไม่โตนะครับ หรือโตก็จะโตช้านะครับกว่าปกติ นะครับ อ่ะก็ถ้าเป็นประมาณนี้นะครับ ที่สวนจะถือว่าไม่ขด นะครับเพราะว่าตัวถุงนะครับมีซึ่งมีการเปลี่ยนไปนะครับ เราก็ตัดที่มัน ดำๆออกนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ระบบรากเขาเขาจะไม่ค่อยขดนะครับ เราก็จะปลูกเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็ ดินเติมๆไปนิดนึงตรงก้นนะครับแล้วก็ วางได้เลยนะครับ ก็ ถ้าเป็นต้นกระโดงนะครับเราไม่เลือกนะครับว่า จะไปฝั่งไหนนะครับเราก็สามารถที่จะวางได้เลย นะครับแล้วก็หยิบมันขึ้นมานะครับ ก็
แล้วถ้าไม่ใช่ต้นกระโดงอะค่ะ
ก็ถ้าเป็นต้นต้นที่เป็นกิ่งข้างนะครับอ่าก็จะมีหลายท่านบอกว่าให้ให้เอาหน้าใบนะครับไปทางทิศตะวันออกจะทำให้เขาอ่าสู้แดดได้ดีนะครับ ก็ถ้าเป็นกิ่งข้างแบบนี้วางวางด้านไหนก็ไม่แตกต่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อ่าสังเกตว่าผมจะเหลือไว้นะครับ อ่าประมาณเกือบฝ่ามือหนึ่งนะครับก็ใช้วิธีการโกยดินเข้าซึ่งตัวนี้จะทำให้รากเขาลอยแล้วก็โตได้เร็วนะครับอันนี้เป็น วิธีการที่สวนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมขอตัดออกนะครับ เพราะว่าต้นเขาแข็งแรงอยู่แล้วเดี๋ยวเราตัดไอ้นี่ใหม่นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับก็ใช้ปูนส่วนที่เหลือนะครับโรยรอบๆนิดหนึ่งนะครับ คือเราจะไม่ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ในช่วงแรกๆเราจะยังไม่ใส่ปุ๋ย แล้วก็จะมีการ ราดน้ำนิดนึงนะครับเพื่อให้ดินเขาแน่นตรงโคนนะครับ แล้วก็ ดินใส่เลยนะครับ สังเกตว่าผมจะเอาหน้าดินจากข้างนอกมาเติมนะครับ คือเราจะทำให้ให้เขาสูงไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ยุบลงครับเขา พอมีฝนมีอะไรตกมาเดี๋ยวเขาก็ยุบลง นะครับแล้วเราก็จะได้รากโคนทุเรียนที่ลอยเราก็จะโตเร็ว นะครับ ก็ประมาณนี้ พอได้แล้วก็ เหยียบลงให้แน่นนิดนึงแต่ไม่ได้เหยียบตรงเบ้าเขานะครับ อ่าเหยียบตรงรอบๆเบ้าเขา ให้ดินแน่นนิดนึงนะครับ อ่ะสังเกตว่าจะเหลือ เหลือตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่ะ โอเค เราก็จะใช้วิธีการเติมดินประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ค่อย เติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เติมไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ อ่าประมาณนี้ นะครับ อ่าประมาณนี้ นะครับ ก็หลังจากนั้นก็รดน้ำ นะครับรดน้ำนิดหน่อยนะครับ ให้ดินเขาแน่นนะครับ น้ำนี้เราจะมีผสมธาตุรองธาตุเสริมนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เขาดูดไปใช้งาน ในช่วงเริ่ม อ่า รากเขาเดินนะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับเบื้องต้นก็หลังจากนี้นะครับก็ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับก็อาจจะต้องดูเรื่อง ถ้าฝนไม่ตกนะครับก็อาจจะให้น้ำเขานิดนึง นะครับแต่ถ้าปลูกเป็นหน้าแล้ง นะครับอาจจะต้องรดน้ำเขาทุกวันช่วงที่เขายังเล็ก นะครับ โอเคเบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับการปลูกทุเรียนเล็กที่สวน ขอบคุณครับ